สวัสดีครับ เช้านี้เรามาเก็บเห็ดกันเบิ่ง เห็ดออกบ่ โอ้ย บานบักใหญ่เบิ่งๆ เลย อื้อหือ สวยๆ ใครต้องการเห็ดสั่งได้นะ เห็ด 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 เห็ดนางฟ้า เห็ดนางรม ได้หลาย งามๆ เลย นี่ จุ่มนี่ มันอยากสิมืดแน่ เบิ่งทางนี้เบิ่ง <laughs> อันนี้คือออกแนวนี้เนาะ ดอกขี้ลายๆ ก็มี งามก็มี สวยๆ งามๆ ครับผม คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ล่ะ ขอบคุณทุกการรับชมครับ ทุกการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ